สวัสดีครับผมตุลนะครับช่อง Tarot with Tul นะครับผมวันนี้นะครับจะเป็นการมาทำนายดวงชะตาราศีนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นะครับโดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีเมษได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะครับสวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านด้วยนะครับผม หมอตุลนะครับได้แบ่งการทำนายออกเป็น 4 ช่วงนะครับการงานการเงินความรักคนมีคู่และความรักคนโสดนะครับท่านใดที่อยากจะรับชมในช่วงไหนนะครับสามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับหมอตุลได้ทำ time stamp มาไว้ให้แล้วนะครับผม แต่ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับหมอตุลขอบอกแนวทางในการทำนายดวงของหมอตุลไว้ก่อนนะครับการทำนายดวงของหมอตุลนั้นนะครับจะเป็นการเปิดจิตรับเอาพลังจากจักรวาลนะครับหรือพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาที่ตัวหมอตุล และใช้พลังงานนั้นนะครับในการทำนายไพ่ให้กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับดังนั้นแล้วหากพลังงานที่ส่งออกไปเป็นพลังงานบวกท่านก็สามารถ รับเอาไปได้เลยนะครับแต่หากเป็นพลังงานลบท่านก็หาทางป้องกันแก้ไขได้นะครับโดยหมอตุลก็จะให้คำแนะนำด้วยความรู้และประสบการณ์ที่หมอตุลมีนะครับยึดหลักแนวทางของพระพุทธศาสนาหรือทางสายกลางในการให้คำแนะนำด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับขอนะครับดวงการงานก่อนเลยนะครับของชาวราศีเมษนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับ ขอนะครับดวงการงาน ของ ชาว ราศีเมษด้วยนะครับ แม่เปิดเดือนมานะสำหรับชาวราศีเมษนะครับ เปิดเดือนมาถือว่าดีเลยนะครับ คุณจะได้รับพลังของการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับพลังของ Judgment นะครับแปลว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจมาในอดีตจะส่งผลมาในตอนนี้นะครับเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่ถูกต้องสำหรับคุณนะครับพูดง่ายๆเลยคุณมีดวงจากฟ้านะครับส่งมาช่วยเหลือนะครับเป็นด้วยช่วงดวงชะตาฟ้าเปิดนะครับทำอะไรก็ดีงามทำอะไรก็สำเร็จไปหมดต้นเดือนมานี่โอ้โหเรียกได้ว่าลุยอะไรลุยเลยนะครับตัดสินใจจะไปซ้ายก็ถูกจะไปขวาก็ถูกจะไปหน้าจะไปหลังถูกหมดเลยนะครับแถมมีพลังของ The Fool เข้ามาอีกต่างหากนะครับพลังของ The Fool เป็นพลังแห่งความสนุกสนานความสบายใจการเริ่มต้นใหม่นะครับพลังแห่งการพร้อมลุยพร้อมชนนะครับได้คู่กับตัวของ Judgment นี่โอ้โหแปลว่านะครับคุณอยากจะเริ่มต้นกิจการใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่ๆเริ่มต้น job ใหม่ๆรับหน้าที่ใหม่ๆลุยได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและดีงามสำหรับคุณนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับแต่ต้องระวังนะครับกลางเดือนนะครับแม่ ไม่รู้ว่าประสบความสำเร็จมากเกินเหตุหรือเปล่านะครับมันก็เลยทำให้คุณคาดหวังกับอนาคตนะครับแต่ถ้าว่าคนเรานะครับไม่ได้วางแผนเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินเอาไว้นะครับบางทีสิ่งที่คุณวาดฝันเอาไว้นะครับอาจจะล้มพังลงภายในพริบตาก็เป็นไปได้เพราะว่ามีพลังของ The Tower นะครับเป็นพลังงานแห่งการพังทลายนะครับเป็นไพ่ที่แสบสันมากโดยเฉพาะกับเรื่องของการงานนะครับแปลว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจเอาไว้มันจะมีปัญหาพูดง่ายๆนะครับเกิดความชุลมุนวุ่นวายความอลหม่านความ <coughs> ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับหรือในบางคนอาจจะคาดหวังความสมบูรณ์แบบมากเกินไปไพ่ออกมาเตือนนะครับว่านะครับการตัดสินใจหรืออะไรที่คุณรู้สึกดีนะครับในช่วงต้นเดือนนะมันทำให้คุณได้ใจนะครับและอาจจะทำให้เกิดความประมาทนะครับว่าเฮ้ยเราต้องไปทางนี้แหละลุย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 อาจจะเกิดขาดความรอบคอบนะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างพังทลายลงได้ในพริบตาเช่นเดียวกันนะครับแถมยังมีพลังงานของตัว7 <coughs> ถ้วยนะครับ7ถ้วยนี่หมายถึงว่าการที่เราคิดเยอะเกินเหตุนะครับคิดไปถึงอนาคตมากเกินไปนะครับพออะไรไม่เป็นดังหวังเนี่ยเราก็กังวลแล้วทีนี้นะครับกลายเป็นไม่กล้าตัดสินใจเพราะฉะนั้นนะครับคุณต้องเจอปัญหานะครับทางแก้ที่ดีที่สุดเลยนะครับคุณต้องอยู่กับปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะพูดง่ายๆนะครับไม่ต้องไปคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้ามันเป็นอย่างนี้นะอนาคตมันจะเป็นยังไงเอาแก้ปัญหาไปก่อนนะครับแก้ปัญหาตอนนี้ก่อนนะครับทำตัวเองให้แจ่มใสขึ้นมาก่อนอันดับแรกเลยนะวิธีการแก้ปัญหาหมอตุลใช้เทคนิคนี้ประจำเลยนะครับเวลาเราเจอปัญหาหรือเจอไม่คาดเรื่องไม่คาดฝันนะครับถ้าคุณวางแผนมาดีแล้วนะครับไอ้เรื่องไม่คาดฝันจะอยู่ในส่วนของการวางแผนของคุณนะครับเพราะว่าคุณคิดอยู่แล้วนะครับว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่คิดพูดง่ายๆนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับคนเรานะครับทำงานหรือทำอะไรต่างๆนานาไม่จะเจอแต่เรื่องดีนะครับชั่ว7ทีดี7หนอยู่แล้วนะครับคุณวางแผนมาดีแค่ไหนก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันได้เช่นเดียวกันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสตินี่แหละครับถ้าคุณวางแผนมาดีคุณรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันนะครับเวลาที่คุณไปเจอนะครับคุณจะมีสตินะครับโอเคเจอเรื่องไม่คาดฝันเหรอกูคิดไว้อยู่แล้วคุณรู้อยู่แล้วฉันรู้อยู่แล้วขอโทษทีนะครับฉันรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเจออย่างนี้นะครับฉันก็วางแผนมารับมือกับมันแล้วนะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้วางแผนมาอันนี้แหละครับหนักนะครับเพราะฉะนั้นหมอตุลให้เทคนิคในการแก้ไขนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้วางแผนมาเจอกับเรื่องไม่คาดฝันนะครับให้คุณถอยออกมาก่อนนะครับเวลาเจอเรื่องที่มันไม่เป็นไปตามแผนนะครับคุณถอยออกมาก่อนนะครับถอยออกมาแล้วก็ไปทำสมองให้แจ่มใสก่อนนะครับด้วยอะไรนะรู้ไหมครับง่ายๆเลยนะครับด้วยการกินนะครับนอนนะครับออกกำลังกายนะครับดูอะไรคลายเครียดนั่นเองนะครับเพราะเวลาที่สมองคุณเครียดนะครับจิตคุณจะโดนดึงลงต่ำนะครับพลังงานฟอสมันจะเกาะกินคุณนะครับมันจะทำให้คุณนะครับไม่สามารถตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วทำให้คุณลนลานนะครับยิ่งลนลานยิ่งแก้ยิ่งผิดยิ่งกลายเป็นจมดิ่งไปกับความผิดนะครับเจอปัญหาเจออะไรต่างๆนานากลับมาทบทวนแก้ไขนะครับแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับมันก็จะเกิดคำที่เรียกว่า วิมังสานะครับวิมังสาคือการทบทวนตัวเองนะครับการลองผิดลองถูกนะครับมันจะอยู่ในส่วนของอิทธิบาท4นะครับสอนศาสนานิดนึงนะครับฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานะครับวิมังสานี่หมอตุลให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะมันอะไรรู้ไหมครับเวลาเราเจอเรื่องไม่คาดฝันแล้วเราไม่หนีมันนะครับแต่เราถอยนึกออกไหมครับถอยไม่ใช่หนีนะครับถอยแล้วถอยไปเลยเข้าวัดไปเลยอันนั้นคือคุณหนีปัญหานะครับถอยเพื่อกลับมาทบทวนก่อนนะครับเราจะเอายังไงนะครับถอยทัพพูดง่ายๆนะครับถ้าเป็นการถูกการสงครามเรียกว่าถอยทัพมาก่อนมารวบรวมกำลังพลใหม่แล้วก็วางแผนใหม่นะครับแล้วก็คิดให้มากกว่าเดิมนะครับคิดในปัญหาที่คุณเจอไม่พอแล้วนะครับคุณอาจจะต้องคิดให้เผื่อไปกว่านั้นอีกนะครับเก็บปัญหาของคุณมาเป็นบทเรียนในชีวิตนะครับและก็กลับมาทบทวนวางแผนเพื่อไปแก้ไขใหม่นะครับเจอปัญหาถือว่าเป็นโอกาสในการเติบโตนะครับอย่าหนีปัญหาครับหนีปัญหาคุณก็จะต้องหนีไปทั้งชีวิตนะครับเจอปัญหาถอยและกลับไปทบทวนตัวเองนะครับแล้วก็กลับไปชนกับมันใหม่นะครับนั่นแหละครับก็จะทำให้คุณเติบโตได้นะครับเพราะว่าในช่วงปลายเดือนนะครับนี่นะครับ ปัญหาของคุณนะครับจะเป็น2ทางเลือกในชีวิตเลยนะครับ ช่วงต้นเดือนโหเดือนนี้เป็นเดือนแห่งจุดเปลี่ยนของชาวราศีเมษเลยก็ว่าได้นะครับคุณจะเติบโตขึ้นได้ไหมเอาปัญหามาทบทวนข้อผิดพลาดและโตขึ้นได้ไหมนะครับถ้าคุณทำไม่ได้ก็แน่นอนนะครับ burnout ง่ายๆอย่างที่หมอตุลพูดเลยนะครับแต่ถ้วยคือไพ่แห่งการ burnout หรือไพ่แห่งการหนีปัญหานะครับคุณก็อาจจะต้องหนีอย่างนี้ไปทั้งชีวิตก็เป็นไปได้นะครับหรือคุณอาจจะโตขึ้นในวันใดวันหนึ่งแล้วก็ค่อยมาทบทวนอะไรแต่อย่างที่หมอตุลบอกนะครับคนเราหนีปัญหาไม่ได้นะครับจะคาดหวังว่าทุกอย่างโรยด้วยกลีบกุหลาบไปทั้งชีวิตเป็นไปได้ไหมไปคิดดูเองนะครับเพราะฉะนั้นเจอปัญหาคือบททดสอบนะครับคือบทที่จะทำให้คุณเติบโตมากขึ้นนะครับเติบโตเป็นอะไรรู้ไหมครับเติบโตก็ขึ้นมาเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับนี่เป็น Queen of Swords นะครับแถมไม่เท่านั้นไม่พอนะครับเป็น Queen of ครับมีพลังงานดีๆรอคุณอยู่นะครับเพราะว่าฟ้านะครับนี่นะครับฟ้านะครับไม่ได้ส่งเรื่องดีๆมาให้คุณอย่างเดียวนะครับส่งบททดสอบซึ่งบททดสอบจะกลายเป็นเรื่องดีให้คุณได้ไหมอยู่ที่ตัวคุณนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับถ้าคุณรับพลังงานจากฟ้านะครับที่ส่งมาทดสอบคุณและคุณทำให้คุณเติบโตขึ้นได้นะครับคุณก็จะมีทั้งพระเดชนะครับและก็มีทั้งพระคุณนะครับมีความกล้าในการที่จะตัดสินใจนะครับพร้อมชนปัญหานะครับเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับพร้อมลุยพร้อมชนนะครับแล้วก็นะครับทำให้มันเกิดสิ่งที่หมอตุลพูดบ่อยๆนะครับเวลาที่เรามีพระเดชกับพระคุณนะครับรวมกันได้นะครับมันจะเกิดทางสายกลางขึ้นนะครับหรือที่พระพุทธศาสนาเรียกว่าบารมีเกิดนั่นเองนะครับคุณจะสามารถ balance กับชีวิตได้ดีมากขึ้นนะครับมีการเด็ดขาดในการตัดสินใจนะครับถ้าคุณอ่อนเกินไปนะครับคนไม่เห็นหัวคุณนะครับปัญหามันก็จะกลายเป็นบานปลายนึกออกไหมครับเพราะว่าคนเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องไม่เกรงใจนึกออกไหมครับแต่ถ้าคุณแข็งเกินไปคนก็จะถอยหนีนะครับมันก็จะเกิดอย่างนี้ครับมันก็จะเกิดการพังทลายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะคนที่อยากจะเติบโตอยากประสบความสำเร็จอยากจะขึ้นมาเป็นผู้นำอยากทำธุรกิจหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับ คุณจำเป็นต้องมีสิ่งนี้นะครับความกล้าที่จะเผชิญปัญหาแล้วก็หาจุดตรงกลางนะครับพอดีพอดีนะครับไม่แข็งเกินไม่อ่อนเกินคุณก็จะมีความเด็ดขาดแล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้นะครับเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีเมษเลยนะครับคุณจะโตจะไปต่อในการทำงานหรือคุณจะเบิร์นเอาท์คุณจะอยู่แค่นี้อันนั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ ก็อยู่ที่ตัวคุณนะครับกล้าที่จะลุกขึ้นมาเติบโตไหมนะครับถ้าคุณกล้าสิ่งร้ายๆก็จะผ่านไปแล้วก็จะกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีและจะดีได้มากกว่าเดิมด้วยในช่วงปลายเดือนนะครับเอาต่อไปนะครับมาดูดวงการเงินของชาวราศีเมษกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับการงานถือว่าหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับในเดือนนี้นะครับมาดูการเงินกันบ้างดีกว่านะครับขอดวงการเงินนะครับของชาว ราศีเมษด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับ ของชาว ราศีเมษด้วยนะครับ สำหรับดวงการเงินของชาวราศีเมษนะครับการงานการเงินของคุณเนี่ย การงานเปิดเดือนมาดีนะการเงินนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆก็แล้วกันนะครับมีเงินเข้าอยู่ตลอดนะครับเรียกได้ว่าเงินไม่ขาดมือนะครับถึงแม้การงานเนี่ยมันจะมีปัญหาในช่วงกลางเดือนแต่เงินของคุณเนี่ยก็ท่าทางจะมีการเติบโตอยู่นะครับแล้วก็มีลักษณะการที่อาจจะต้องระวังในเรื่องของการใจร้อนสักนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าความใจร้อนเรื่องของการเงินนี้หรือเปล่านะครับมันอาจจะไปส่งผลกระทบไปถึงการงานก็เป็นไปได้โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นตามคลิปหมอตุลก็ป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับอย่าเพิ่งใช้จ่ายจนเกินเหตุในช่วงต้นเดือนนะครับต้นเดือนพออะไรมันรุ่งๆนะครับการงานรุ่งเงินเข้ามาดีบางทีอาจจะทำให้เรายังไม่ยั้งคิดในการใช้เงินนะครับก็คือใจร้อนเกินไปหน่อยนะครับหรืออาจจะลงทุนอะไรต่างๆนานาที่เราไม่ได้ศึกษาให้รอบคอบทำให้ไปเกิดปัญหาในช่วงกลางเดือนก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นไพ่ออกมาเตือนแล้วนะครับก็ระวังไว้ให้ดีนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการงานกลางเดือนของคุณมีเกณฑ์สะดุดนะครับแต่การเงินคุณไม่ได้สะดุดตามนะครับมีการสนับสนุนผลักดันกันเป็นอย่างดีเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะมาจากลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็มีการลักษณะของการปรับจูนพอดีพอดีนะครับเรียกได้ว่าเงินทองไหลลื่นนะครับโฟลว์ได้พอสมควรเหมือนกันถึงแม้การงานจะเจอเรื่องอลหม่านเจอปัญหาเจออะไรต่างๆนานาแต่ว่าเงินคุณยังโฟลว์อยู่นะครับมันก็เลยทำให้คุณแก้ไขปัญหาได้นั่นเองนะครับถือว่าการเงินไม่ได้แย่นะครับถือว่าดีนะทั้งต้นเดือนและกลางเดือนนะครับแต่ที่คุณจะต้องไประวังนะครับคล้ายๆกับการงานเลยนะครับการงานเนี่ยถ้ามันสะดุดนะครับแน่นอนนะครับถ้าคุณไปจับพลังของการเบิร์นเอาท์นะครับนี่ขึ้นมาเป็นอันเดียวกันเลยนะครับกับการงานนะครับถ้าคุณไปจับพลังงานของการเบิร์นเอาท์ก็แน่นอนมันก็ต้อง หนีปัญหาพูดง่ายๆนะครับไม่กล้าไม่สู้นะครับโอ้งานกลายเป็นทีนี้สะดุดทั้งงานสะดุดทั้งเงินเลยนะครับแต่ถ้าคุณนะครับลุกขึ้นมากล้าสู้นะครับกล้าลุยนะครับคุณก็จะมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจของไพ่ของคุณนี่คล้ายๆกันเลยนะครับทั้งการงานและการเงินนะครับถ้าคุณมีความเด็ดขาดนะครับถ้าคุณกล้าที่จะลุกขึ้นมาปรับนะครับปรับจูนแล้วก็ไม่หนีปัญหานะครับก็มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จนะครับมีพระเดชนะครับมีพระคุณโอ้เหมือนกันเลยนะครับเป็นพวก10เหรียญนะครับประสบความสำเร็จอย่างดีงามเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็ไหลมาอย่างต่อเนื่องซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเป็นเดือนที่สำคัญสำหรับชาวราศีเมษเลยนะครับถ้าคุณใช้ความผิดพลาดใช้ความผิดพลาดมาเป็นบทเรียนนะครับแล้วก็ศึกษามากขึ้นนะครับศึกษาข้อมูลต่างๆนานามากขึ้นคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับโอ้โหทั้งการงานการเงินจะหลั่งไหลเข้ามาแล้วก็สำเร็จอย่างต่อเนื่องนะครับใช้ความผิดพลาดเป็นบทเรียนก็จะดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษนะครับ ก็ถือว่าคล้ายๆกันนะครับสำหรับการงานการเงินนะครับแต่การเงินจะโฟลว์มากกว่าการงานนะครับแต่ถ้าคุณไปเอาพลังงานที่ ไม่ดีของการงานมามันอาจจะส่งผลกระทบชิ่งมาจนถึงการเงินคุณก็เป็นไปได้นะครับเอาต่อไปนะครับมาดูความรักกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับขอดวงความรักนะครับ <coughs> ของ คนมีคู่นะครับชาว ราศีเมษด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของ คนที่มีคู่นะครับ สำหรับชาวคนมีคู่นะครับคนมีคู่ แม่เปิดเดือนมาแม้ว่าการงานการเงินคุณจะปวดหัวหน่อยนะครับแต่ความรักถือว่าดีงามนะครับมีการดูแลโอในบางคนอาจจะได้รับการผลักดันสนับสนุนส่งเสริมจากคนรักก็เป็นไปได้นะครับอาจจะมีคนรักสายเปย์มาจัดการเรื่องงานเรื่องเงินคุณเลยก็เป็นไปได้นะครับมีเกณฑ์จะได้ของขวัญจากคนรักนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ไปฮันนีมูนหวานชื่นกันนะครับโอ้อาจจะเป็นความรักนี่แหละครับที่เป็นตัวผลักดันนะครับทำให้คุณนะครับสามารถที่จะผ่านวิกฤตทางการงานไปได้นะครับเพราะว่าหลังบ้านคุณดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ตามนะครับมีการแบบว่าส่งเสริมผลักดันกันมีการให้การรับมีการดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีนะขึ้นมาทั้ง6ถ้วย6เหรียญเลยนะครับเป็นไพ่6ถ้วยไพ่6เหรียญนี่เป็นไพ่ของการดูแลเอาใจใส่นะครับเป็นไพ่ของการที่ถ้าไม่ใช่เป็นอันนี้ถ้าเป็นคนโสดนี่ก็อาจจะไปเจอคนรักเก่าคู่รักต่างวัยนะครับแต่ถ้าว่าอันนี้ในส่วนของคนมีคู่นะครับแล้วก็มากับไพ่ประกบที่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการที่คิดถึงวันชื่นคืนสุขดูแลกันเป็นอย่างดีอาจจะได้ของขวัญจากคนรักเลยก็เป็นไปได้นะครับหรือในบางคนเนี่ยอาจจะได้รับเงินช่วยเหลือจากคนรักมาก็เป็นไปได้นะคนรักนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับอาจจะมี คู่รักสายเปย์มาดูแลคุณในช่วงต้นเดือนก็ได้นะครับผมแล้วก็ในช่วงกลางเดือนอุ้ยก็ยังดีอยู่นะครับความรักส่งเสริมผลักดันได้เป็นอย่างดีจริงๆนะครับก็คือจะสามารถที่จะพูดคุยกันได้แทบทุกเรื่องนะครับปรึกษาได้ปัญหาเรื่องการงานใช่ไหมอย่างนี้นะเธออย่างงู้นนะเธอแล้วก็วางอนาคตวางเป้าหมายไปร่วมกันอีกต่างหากนะครับก็คือมองกันไปยาวๆนะครับไม่ใช่มาคบกันแล้วก็มานั่งปวดหัวกันดีโหฉันก็เหนื่อยกับงานมาแล้วนะฉันก็เหนื่อยกับหาเงินมาแล้วนะมาเจอคนรักมานั่งหาเรื่องหาอะไรทะเลาะอะไรต่างๆกันานาอย่างนั้นจะยิ่งทำให้คุณไปใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับชาวราศีเมษคุณมีความรักที่ดีงามนะครับมันก็เลยส่งเสริมและผลักดันนะครับทำให้คุณนะครับค่อนข้างที่จะฝ่าวิกฤตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินพร้อมลุยพร้อมชนนะครับสำหรับชาวราศี เมษนะครับผม แล้วก็ในช่วงปลายเดือนนะครับปลายเดือนความรักของคุณก็ยังดีงามอยู่นะครับคุณจะรู้สึกว่าคู่รักของคุณเนี่ยเป็นคนที่รอคอยกันมานานแสนนานเลยนะครับผลักดันส่งเสริมกันมีความซื่อสัตย์ไว้วางใจก็ได้ถือว่าความรักดีพูดง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เป็นคู่ที่ฟ้าส่งมาให้นะครับอย่างเดียวที่ต้องระวังนะครับเป็นพลังงานลบแค่หนึ่งใบนะครับก็คืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะใจร้อนเกินไปหน่อยก็เป็นไปได้ระวังอารมณ์พูดง่ายๆนะครับเพราะว่าอาจจะกระทบชิ่งมาจากเรื่องการงานเรื่องการเงินนะครับทำให้ความรักเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะการที่ใช้อารมณ์กันหน่อยแค่นั้นเองนะครับที่จะต้องระวังนะครับก็คือควบคุมอารมณ์นะครับอย่าให้เรื่องของการงานการเงินมากระทบกับความสัมพันธ์นะครับแต่คู่รักของคุณถือว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีนะครับเป็นคู่ที่ดวงชะตาฟ้าส่งมามีความซื่อสัตย์ไว้วางใจกันได้นะครับมีไพ่ของ Justice นะครับ Justice นี่เป็นไพ่ที่ดีมากๆสำหรับเรื่องความรักนะครับมีความซื่อสัตย์มีความไว้วางใจรักษาคำพูดนะครับแล้วก็ความรักก็เติบโตกันได้เป็นอย่างดีซะด้วยนะครับสำหรับคู่รักชาวราศีเมษนะครับ ก็ถือว่าความรักดีงามเลยนะครับก็จะทำให้คุณสามารถที่จะไปเผชิญกับปัญหาไม่ว่าจะการงานการเงินมาเลยความรักชั้นดีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับเอาต่อไปมาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรในเดือน กุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับขอดวงความรักนะครับ ของ คนโสดนะครับชาวราศีเมษด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของ คนโสดนะครับ <coughs> สำหรับชาวโสดนะ ต้นเดือนมานี่คุณผ่านไปเลยแล้วกันนะครับไปโฟกัสการงานการเงินดีกว่านะครับการงานการเงินเนี่ยช่วงต้นเดือนมันเปิดมาดีนะแต่ความรักไม่ดีนะครับความรักก็คือคุณจะมีความรู้สึกเหมือนเจ็บๆอยู่นะครับอาจจะเพิ่งผิดหวังกับความรักหรืออาจจะยัง move on ไม่ได้นะครับแล้วก็มีลักษณะของการที่รู้สึกแบบว่าระแวงไปหมดเลยนะครับรู้สึกแบบว่าไม่อยากจะคุยไม่อยากจะอะไรกับใครเลยนะครับรู้สึกแบบคุยกับใครก็ไม่โดนเขาจับผิดก็จะไปจับผิดเขารู้สึกเครียดนะครับรู้สึกว่าปัญหาของความรักมันจะทำให้คุณไปปวดหัวซะมากกว่านะครับก็เลยเป็นช่วงที่คุณปิดใจตัวเองขั้นสุดเลยนะครับ move on ไม่ได้ด้วยนะครับในบางคนนะครับอาจจะเพิ่งเลิกกับคนรักมาแบบหมาดๆเลยนะครับมันก็เลยมีความเจ็บๆหน่วงๆนะครับเหมือนกับโดนทิ่มแทงอยู่ข้างหลังตลอดเวลาไม่อยากพัฒนา ความสัมพันธ์กับใครเลยนะครับต้นเดือนนะไม่มีเกณฑ์เลยนะครับสำหรับคนโสดนะแต่กลางเดือนนี่สิครับโอ้โหกลางเดือนนะถึงคุณจะไปเจอกับเรื่องปวดหัวนะครับในเรื่องของการงานนะครับอาการเงินนี่ถือว่าไม่ได้ปวดหัวอะไรนะแต่คุณจะหนักจริงๆในกลางเดือนในเรื่องการงานนะครับแต่ความรักนะครับอาจจะมีใครบางคนเข้ามาดูแลใจก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับชาวโสดนะครับราศีเมษนะครับคุณอาจจะใช้ความรักนี่แหละครับมีคนมาดูแลในบางคนอาจจะไปเจอกับการดูแลเรื่องการเงินการทองด้วยเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามี Queen of Pentacles นะครับเข้ามาผลักดันสนับสนุนนะครับอาจจะไปเจอดวงนารีอยู่ประถมนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่ทำให้คุณกลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เจ็บปวดสูญเสียมานะครับทีนี้พอเข้ากลางเดือนมาเจอคนคนนี้นะครับที่เข้ามาดูแลจิตใจคุณทำให้คุณมีพลังขึ้นมาอีกทีนึงนะครับโอ้โหพอดีเหมาะเจาะเลยนะครับการงานเจอปัญหามาเจอความรักดีมีคนมา support กลายเป็นมีพลังเข้ามาอีกนะครับอาจจะมีคนมาส่งเสริมและให้พลังคุณนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงปลายเดือนนะ มันเหมือนจะดีนะมันมีเกณฑ์นะที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างดีแหละแต่จะต้องมีเรื่องระวังอยู่2เรื่องนะครับก็คือเรื่องของการที่อาจจะหึงหวงคิดเยอะเกินไปหน่อยนะครับไม่ว่าอาจจะเป็นเขาหึงคุณหรือว่าคุณหึงเขาหรือว่าคาดหวังว่าพอมันดีนึกออกไหมครับเจอคนดีๆแล้วก็คาดหวังสูงนะครับคาดหวังความสมบูรณ์แบบมากเกินไปหน่อยก็เลยทำให้เกิดการปิดตัวเองขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามมีอันนี้เป็นพลังลบเล็กๆนะครับเพราะพลังของคุณค่อนข้างจะบวกมากกว่านะครับค่อนข้างจะเป็นลักษณะการที่เริ่มต้นกันไปได้นะครับแล้วก็มีความอ่อนโยนซึ่งกันและกันด้วยนะครับพูดง่ายๆเลยคุณจะเจอคนคุยนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นที่แบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคนรักกันได้ในเดือนนี้นะครับแต่ก็จะเป็นการคุยกันแบบหวานชื่นส่งเสริมผลักดันซึ่งกันและกันต้องระวังอย่างเดียวเลยก็คือการปิดพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไปนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าชาวราศีเมษช่วงนี้อาจจะเจ็บปวดกับความหลังมาก็เป็นไปได้นะครับทำให้อาจจะยังไม่อยากเปิดใจกับใครนะครับแล้วก็คาดหวังว่าเอ้ยถ้ามีใครเข้ามาก็อยากจะให้มันสมบูรณ์พร้อมไปเลยถ้าคุณไปคิดแต่อย่างนั้นนะครับแล้วก็ไปไล่ตามนะครับไล่ตามหาแต่สิ่งที่สมบูรณ์แบบหาความ perfect มันไม่มีอยู่จริงนะครับแถมยัง move on ไม่ได้อีกนะครับมัวแต่ไปนั่งจมอยู่กับความเจ็บปวดโอ้โหไม่มีทางพัฒนาความสัมพันธ์นะครับคุณต้องจับพลังงานของการที่ดูแลเอาใจใส่นะครับเปิดใจพูดง่ายๆนะครับ move on ก่อนแล้วก็อย่าไปคาดหวังมากนะครับว่ามันจะดีเอาเป็นว่าเรามีความสุขแบบวันนี้ก็พอนะครับก็มีโอกาสที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่จะเข้ามาในชีวิตคนนี้กันไปได้เป็นอย่างดีแล้วก็อาจจะพัฒนากันไปเป็นคนรักได้เลยนะครับสำหรับหนุ่มสาวชาวโสดราศีเมษนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาดูแลใจนะครับแต่อยู่ที่คุณจะเปิดใจรับเขาหรือเปล่านะครับสำหรับหนุ่มสาวชาวราศีเมษนะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็จบคำทำนายของชาวราศีเมษเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวนะครับที่ผมได้ลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ โดยในช่องทาง Facebook ส่วนตัวจะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับ ไปกดติดตามกันได้เลยนะครับ และท่านใดที่อยากจะดูคลิปเก่าๆของหมอตุลก็ playlist เลยนะครับ รวบรวมไว้เยอะแยะมากมาย และคลิปนี้ท่านเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้นะครับ ออกมาเป็นประจำทุกเดือน อย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับผม